รรยากาศสวยๆมาฝากเลยค่ะ เยอะมากเลย ไปตลาดนัดด้วยจ้ามื้อนี้อากาศดีดี ตลาดนัด สิไปตลาดนัดด้วยจ้า ในตลาดบ่ค่อยใหญ่ปานใด ตลาดไม่ค่อยใหญ่ปานใด อากาศดี บ่ได้ Oh yeah, close now. ขนมน่ากิน
Spring roll. Like shawarma.
Yeah. คนเยอะมากเลย
Queue up then.
หลายคนเยอะมากเลยจ้า อันนี้รอคิวกุ้งนะจ๊ะ รอคิวซื้อกุ้ง คนหลายค่ะ ตลาดนัดนะจ้า Got ice cream as well, Jess. คนเยอะมากเลย น่ารัก
No way.
Come on in.
Hát a kitörésük volt, amióta megszülettek a gyerekeid, azóta örök felelőssége van.
ก็ music แล้วนะ คลิปนี้สาวสีก็ฝากไว้ก่อนสำหรับนี้จ้า